สามกฎทองของการพูดหน้ากล้อง ข้อแรกนะ คุณต้องมีสมาธิในการพูด คุณต้องจ้องที่รูกล้องและคุยกับเขาแบบมีสมาธิ เพราะอะไรรู้ไหม คนที่เขาฟังคุณอยู่เนี่ย เขาจะดูที่สมาธิของคุณ ถ้าสมาธิของคุณดี จะทำให้คนที่เขาฟังเนี่ยมีสมาธิไปด้วย และไม่เกิดการโลเลและงงว่าคุณกำลังพูดอยู่กับอะไร หรือพูดเรื่องอะไร และมันน่าฟังหรือไม่น่าฟัง ขึ้นกับสมาธิของคุณด้วยนะ ข้อที่สองนะครับคือคุณต้องมีอารมณ์ร่วมกับการพูดเรื่องที่คุณพูดอยู่ เพราะอะไรรู้ปะคือถ้าเกิดคุณไม่อินปั๊บ คนที่เขาฟังเนี่ยไม่มีอารมณ์ร่วมเนี่ยมันจะทำให้คนที่เขาฟังรู้สึกว่าคุณโกหกหรือคุณแบบว่าไม่มั่นใจในเรื่องที่คุณพูดหรือเปล่าทำให้เกิดการเอ๊ะพูดจริงไหม แล้วมันจะแสดงออกมาชัดเจนมากเลยนะว่าคุณไม่เข้าใจหรือไม่อินกับมันจริง ๆ ดังนั้นนะครับจงเลือกเรื่องที่คุณอินและพูดออกมาได้อย่างมีความสุข ไม่ก็ต้องพยายามทำความรู้สึกให้อินกับเรื่องนั้นก่อนที่จะพูดหน้ากล้อง โอเคข้อที่สามนะครับที่สำคัญมากเลย คุณจะต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำและซ้อมซ้อมซ้อมนะครับอันนี้คุณจะพูดหน้ากล้องได้อย่างลื่นไหลและชำนาญการเนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่คุณจะทำได้ตื่นขึ้นมาแล้วทำได้เลยนะ เหมือนการเรียนภาษาการคิดเลขอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องฝึกฝนและทำให้เกิดความชำนาญ เพราะอะไรรู้ป่ะการพูดหน้ากล้องก็เป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราไม่ฝึกฝนไม่ใช้มันบ่อยๆไม่ทำมันบ่อยๆไม่ฝนประสบการณ์ในการพูดหน้ากล้องเนี่ยคุณก็จะพูดไม่เก่งขึ้น ดังนั้นจงลงมือทำนะครับ ฟัง krusamtv พูดอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ช่วยคุณเก่งขึ้นนะ สิ่งที่จะช่วยให้คุณเก่งขึ้นคือ คุณต้องไปพูดหน้ากล้อง เปิดกล้องเลยที่รูกล้องและพูดมันออกไป วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะ รักคุณครับ และถ้าเกิดใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะ แบ่งปันให้คนที่คุณรัก และติดตามความรู้เจ๋งๆแบบนี้ได้ทุกๆวันกับ krusamtv ต้องทางที่ krusamtv ลงคลิปได้เลย วันนี้ krusamtv ไปก่อนครับ รักคุณบ๊ายบาย